เว่ยวิน หวังว่าเจ้าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ดี ขอแค่เจ้ายังอยู่จิตวีรบุรุษตระกูลเว่ยก็ยังอยู่ ใต้ล่าของต้าสุยจำเป็นต้องมีอริยะสักคน
เว่ยวินขอสาบาน หากข้ารอดกลับไปได้ จะไม่ผิดต่อคำไหว้วานของท่านพ่อท่านพี่ปกป้องตระกูลเว่ย
ก้าวแรกของการเดินทางพบฟ้าดินกว้างใหญ่
ตกลงเจ้าเริ่มหวั่นไหวตั้งแต่ตอนไหนกันแน่
ข้าฉูอีแม้จะเป็นหญิงแต่ก็ขับไล่ข้าศึกออกไปปกป้องบ้านเกิดได้เช่นกัน
บุปผาสะพรั่งสามพันดอก ที่ข้าต้องการ มีเพียงดอกเดียวนี้ ข้ารู้ดีว่าข้าไม่อาจ แต่ถ้าเป็นเจ้า ข้าอยากจะเรียกร้องดูสักครั้ง
แว่นแคว้นอยู่บนบ่าจะกล้าพูดจาเห็นแก่ตัวได้อย่างไร
แผ่นดินมั่นคง จะต้องแต่งตั้ง เทพสงครามที่ทำให้เป่ยฉีได้ยินเป็นหวาดกลัว
ถ้ามีคนกล้าชี้ดาบเล่มนี้ไปยังต้าสุย จุดจบก็จะเป็นเช่นนี้
เบื้องหน้าแว่นแคว้น เรามันเล็กจ้อยนัก
ข้ารู้ขอแค่เป่ยฉีไม่พ่ายหนึ่งวันต้าสุยก็สั่นคลอนหนึ่งวัน
บัดนี้สิ่งที่ขวางอยู่เบื้องหน้าเราคือลิขิตฟ้าเจ้ากลัวหรือไม่
ข้าออกทำศึก
คำสาบานกลายเป็นคมดาบสะบั้นหมื่นอุปสรรค
เดิมทีไม่ได้ทำเพื่อเลื่อนยศถาฝากชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ บัดนี้สิทธิข้าต่อการปกป้องก็หนีไม่พ้นราษฎรตระกูลเว่ยและชูหวีสามอย่างนี้
ภูผาธาราเป็นพยาน
อาวี ในเมื่อผู้คนต่างขัดขวางเรา ข้าก็ไม่มีทางจำนนเช่นกัน
ขวากน้ำข้างหน้า เจ้ากับข้าคือกระบี่ในมือกันและกัน
ภูผาอิงนที
ต่อให้ฟ้าถล่มลงมา ข้าก็จะร่วมกับเจ้า